เทคนิคการจำที่ห้องเรียนไม่เคยบอก วันนี้พี่หมอโฟขอนำเสนอคำว่า wireless นะคะน้องรู้ไหมคะว่าคำว่า wireless เนี่ยมันเป็นคำที่เรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหมที่มันแปลว่าการชาร์จแบบไร้สายนะคะจริงๆแล้วมันประกอบด้วยรากศัพท์คำหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะก็คือคำว่า less เนาะ wire เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าสายไฟเนาะ less เนี่ยแปลว่าไม่นะรวมกันมันก็เลยหมายถึงการไร้สายนะคะซึ่งคำว่า less เนี่ยมันเอาสามารถเอาไปแตกเป็นคำศัพท์ได้เยอะมากเลยคำว่า less เนี่ยลงท้ายด้วย less เนี่ยมันจะตรงข้ามกับกลุ่มที่ลงท้ายด้วย ful เนาะเป็น adjective ทั้งคู่นะฮะคำว่า full เนี่ยมันจะแปลว่าเต็มไปด้วย ส่วนคำว่า less เนี่ยจะแปลว่าไม่ ยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่า colorful นะคะแปลว่ามีสีสันสดใสนะคะถ้าเกิดมันตรงข้ามมันก็จะใส่เป็นคำว่า colorless เนาะที่แปลว่าไม่มีสีสันนะคะหรือสีใสๆหรือเป็นคำว่า hopeful นะคะ hope แปลว่าหวังใช่ไหม full แปลว่าเต็มไปด้วย hopeful รวมกันมันก็เลยแปลว่าเต็มไปด้วยความหวัง มันก็จะตรงข้ามกับคำว่า hopeless อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นถ้าเกิดคำว่า harmful นะคะแปลว่าอันตราย ลองเดากันสิคะว่าถ้าเกิดเป็นคำว่า harmless มันจะแปลว่าอะไรนะคะ